มันบินปุ๊บมันคาบแล้วมันแย่อย่างเงี้ย
ก็มันก็โต้ลมก่อนแล้วมัน
อ่ะคุณอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะดูคอยตรวจงานจากมุมสูง เฮ้ยกูกลัวนะเนี่ย มึงจับบันไดดีๆนะเนี่ย ลักษณะเหมือนกรรมการเทนนิสฟาว ฟาว
อันนี้คือเรื่องสวยๆนะ
music มาในแบบบลู
นั่งเอาจะได้ไม่สูงมาก
ดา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 
เอาหัว
ดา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  ดาดาดา เหลือ AF อยู่สองคนคือซานิกับไอ้ตุ้ย นกจะขี้ลงหัวใครคนนั้นก็ต้องโดน ให้ตาย นี่เป็นเกมที่บ้าบอเหลือเกิน มีนกทยอยมาขี้แต่ยังไม่เข้าเป้าซานิอย่าโกงเพราะผมอยู่ สูง ไอ้ตุยอย่ากลัวเพราะว่ามีที่บังหัว ว้าว พวกมึงช่วยขี้กันให้เร็วไว เดี๋ยวจะหล่นกระไดเหลือเกิน ว้าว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  ใครใช้ให้พวกมึงกินกากหมู ใครสอนให้พวกมึงบริโภคของแบบนี้ มันจะอ้วนไม่รู้หรือไง กินเข้าไประวังจะโรคหัวใจรับประทาน ไม่อยากจะเชื่อเลย ศิลปินคนโปรดของเรา กำลังรอให้นก ที่ใส่หัว ตามฟีดมานาน แทบจะหมดศรัทธา นั่งทำบ้ารอให้นกขี้ใส่กระบาล ตอนนี้นกนางนวลมาชุมนุมมันอาจจะขี้ใส่หัวใครสักคน โปรดจงขี้ออกมา ช่วยขี้ออกมา กรุณาขี้ออกมา วายละช่วยขี้ออกมา กินเข้าไปตั้งหลายกิโล แต่ดันขี้ใส่มือถือไอ้ออฟทำไม เป้าตั้งใหญ่โต พวกมึงไม่ขี้กัน ขี้ใส่บีบีไอออฟอันจิตเดียว เป็นความน่าสงสัยของนกนางนวล ช่วยขี้ออกมาซะ การจะเป็นหนึ่งเดียวในเกมวัดดวง นั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย คุณผู้ชม นกตัวนั้นทำหน้าเหมือนปวดเบ่ง กรุณาตีโค้งขี้ลงหัวใครสักคน ขี้ออกมาว้าว ช่วยขี้ออกมา ขี้ออกมาเถอะ ให้ตาย ว้าว ตอนพวกมึงหมดไปเป็นพัน ขอแค่ขี้ก้อนเดียว มันก็ยังไม่ยอมขี้ music มาขอแบบ rock and roll ว้าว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  ว้าวว้าว สำหรับคุณผู้ชมบริเวณรอบบางปู ที่กำลังยืนดูอย่าสงสัย เรากำลังรอไอ้นกจันไหลมันขี่ลงหัวใครเพื่อให้ได้จบเกม ตอนนี้ซานิกับตุ้ยถือถาดอยู่กำลังรอดูว่ามีนกตัวไหนจะขี้ลงมา ขี้ลงหัวใครคนนั้นต้องโดน ผ่านไปเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วมึงยังไม่ขี้เลย วอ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  มึงมีหนังกระติกสักอันไหม กูจะยิงกระบาลนกสักตัวหนึ่ง เพื่อให้มันขี้ออกมา ขี้ออกมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมขี้ลงหัวกูทำไม มึงก็ขี้ลงหัวกูทำไมวะ ไอ้สองคนนั่นรอขี้จากพวกมึง ลงกระบาลกูทำไมไม่ทราบครับ ที่ช่วยกันหน่อยดิ เป้าตั้งใหญ่โตไม่ขี้ขี้ลงหัวกูทำไม